ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดปัตตานีและนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดปัตตานีครับ
ผมร้อยตำรวจเอกนิติทองวิจิตรประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดยะลาครับ
ผมนายบัตรอาแว ประธานเครือข่ายจังหวัดนราธิวาสครับ
ครับทั้งสามท่านนอกจากจะเป็นประธานแกนนำเครือข่ายทหารผ่านศึกในพื้นที่แล้วนะครับยังมีแกนนำของพวกเราที่มารวมตัวกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้คอยช่วยเหลือคอยอำนวยความสะดวกให้กับสำนักงานครับ และภารกิจสำคัญที่พวกเราได้ดำเนินการร่วมกันมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั่นก็คือภารกิจในการลงพื้นที่พบปะ ของเยี่ยมเยียนให้กับทหารศึกของเราครับ ภารกิจในการออกหน่วยให้การสงเคราะห์เคลื่อนที่ ก็เช่นเดียวกันครับได้รับความอนุเคราะห์จากแกนนำเครือข่ายทั้งในจังหวัด ปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสมาโดยตลอดครับ รวมตลอดจนถึงกิจกรรมจิตอาสานะครับที่หลายๆท่านได้เคยมาร่วมงานกับทางสำนักงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และภารกิจสำคัญนับจากนี้นะครับ เรามาอยู่ต่อหน้าท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดขององค์การ ภารกิจ ที่เราจะทำร่วมกันในเวลาต่อไป